ซ้อมมันว่าอีเก่งครับรถโอ้ยสะอาด
คันได้ขับแล้วมันก็อันนั้นลึงได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
เนาะ
ขับรถสูงอันนี้มันทางสบาย
เอาขาวลงนี่เด้อ สิถ่ายคลิปเอาขาวลงมานำ
เอาข้าวมากินบ้านนี่เนาะ
เอาขาวมากินเลย
เอาข้าวมากิน ข้าวมากินข้าวมากินมากินข้าวอยู่บ้าน มีตัง
ฮอดแล้วฮอดโรงเรียนแล้วฮอดโรงเรียนแล้ว
หอดแล้ว เงี้ยยังไหม
นี่ไปโรงเรียน
ใช่ บ้านระว่างไง
ระวังไงระวังไง
เอา
อัน
นี่เนาะ รถกำลังมาเนาะ3-4 คัน
ระวังไง
อันนี้ก็นักเรียน นี่พาไปรอเบิ่งนักเรียนเนาะ คน นักเรียนแตกเดิน เครื่องเนาะเครื่องมาบริจาค โอ้กี่คน
คุณหัวแดงกันเยอะ
กี่คนกับบ่ใส่อุป เอาคือหัวโลน เป็นยังคือแท้หัวโลน บ่ คือแท้บวชบ่ <laughs>
โอ้ย
มีแต่มิกตัวนี้ค่ะบ่มี
มันเป็น มีอย่างเขาออกเลยนะ
รถข่อย
กำลังเหลือเครื่องออกเนาะ เพราะว่าใส่ป้นกับเครื่องบริจาค ปื้มมิกจะบริจาคแจกให้นักเรียน ก็เลยใส่กับเครื่องก็ต้องได้เลือกออกเนาะ
เอาแกะออกมากิ่งได้เตะเมื่อวานเนี่ย
แน่นอนนี่ก็มากกันเนาะ ไกลก็ไป
บ้านซื้อสองหน่วยก็ต่อสองหน่วยนะ
แม่เพิ่นก็เบิ่ง นี่ก็
มาดูเอาได้ไหวหน่อยนึง
ข้าวจีเนาะ
แล้วต่อดิ
กำลังเกียมข้าวจี
สุดท้ายเลยเอา
ข้าวจีนะ
ยาบ่ได้จังนั้นไหม
มี ข้าวผัด บานเนาะบานตี้มัน กับตะนางกระต่อ แล้วก็มีขนมนำ อาจารย์เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่เนาะ
ขนมหน่อยเด้อขนมบ่ใส่เป็นถุงรถ ทีเละ เอาออกแต่เครื่อง จะได้วะ ใส่ขนมน้ำเด้งขนมแถมมัน
เอาไปเฮ็ดเป็นทงเลยบ่
เอาไว้สุดตัวนะ
42
นักเรียนก็ถ่ายอยู่เนาะยืนโยมทาละยับเข้ามายับเข้าโฮม ยับเข้าโฮมยับเข้าโฮม
เรียนเลยเรียนแถวเฮาก็มาเห็น
นักเรียนก็ยืนทาครับ เครื่องเนาะ นี่ก็ ยาครูเพิ่นก็ นั่งเบิ่งเนาะ เจ้าหน่อยเพิ่นก็นั่งเบิ่งกัน
นักเรียนป.4 ป.5 ไปเลย
เรียนมาแต่พุ่นเรียนมาแต่พุ่น
บอกให้เอาอันมาทางนี้แล้วก็ไปเฮ็ดเฮาอันใหญ่อันนั้นเด้ ตัวใหญ่ยัง
เรียนแล้วบ่เรียนแถวเรียนแถว
มา
ใส่มาอีกบิ๊กใส่บิ๊ก
เพื่อเนี่ย
ขอบคุณขนมอมนี่ เอาละ
ช่วยได้
บอกขนมอมเจ้า
เด้อ เกมหน่อยสับเพื่อ
เอาบักอันยานี่ยังเลย
ไป
อันยาอันยาอันยาแก่อันยาแก่อันยาแก่
เพื่อสุดเรือมือให้ช่องหัวเลยไหมอาจารย์ เรือ
ก็มีมิก
มิกอันนึงกับอะไร ปึ้ม
ได้แล้วยังออกไป
คนนี้ผู้ใดมิกโอ้ได้
นายทาก็ใช้
เอาไปเข้าโรงเรียนแล้วเด้อ
แจกขนมอมเจ้า ไปเลยไปเลย ได้แล้ว
ปึ้มมันช่องหัวยังบ่มืดยาย
บอกให้ยายช่องหัว
เอาหัวยายแนวมีท้องนึงอันนี้ยาย
หัวเม็ดอันหนึ่งปิ่นช่องหัวเม็ดอันหนึ่งยายหัวเดียว
บ่ ก็เจได้ก็เจแล้วก็เดี๋ยวนี้ มีไปแถวตรงหน้านี่
รุ่นว่าสิถือได้อยู่บ่
เหียบ่แล้วนะขนมบุกลูก
เบิ้ลตุ้ยนะ จบ
เจ้ามีมิโลไม่ใช่มิโล
6 7 8 9 9 21
เครื่องเนาะเครื่องมา บริจาคบ้านเนี้ยก็ บ้านระว่างบ่ บ้านระว่างไต่บ่
ระวังใหญ่
ระว่างใหญ่เนาะบ้านระว่าง คุมระว่างบ้านระว่างใหญ่
นายชั่วน้อยเนี่ยต้อง จะไปบวชได้
เครื่องบริจาคเด้จัวหน่อย ไปเป็นหมู่จัวหน่อย
เนี่ยมาล้อมนำชั่วน้อยเนี่ย
เนาะเครื่องที่แจกให้แต่ละครอบครัวในบ้าน คุมระว่างเนาะบ้านระว่างใหญ่ 1 2 3โอเค ได้แล้ว บ่ให้อาจารย์เด้อ
ປະຮັບຕະກັນເນຍຈາຍເນຍປະຮັບ
ເອົາອາດນະຍາອາດ
ຜູ້ຢາກຮັບຫັນຢູ່ທາງນັ້ນ ຜູ້ຊິຈ່າຍຢູ່ທາງນີ້ ນະກ້ອຍເດີ
ອາຈານຢູ່ທາງນີ້ກໍໄດ້
ໃຫ້ເຂົາຮັບທາງນີ້ ກໍແຕ່ນົກມູດ ນະກ້ອຍຕະກັນເນຍ ເຮົາຈະຄຣອງໜາວແມ່ນ
ອາຈານເພິ່ນມາສັນເພນຢູ່ຈຸດສຸມເນາະ ຈຸດສຸມຫຍັງເກາະ ຈຸດສຸມຫຍັງເກາະ ຢູ່ນີ້ຢູ່ໃສເກາະ ນີ້ແຫຼະເຂດຫຍັງເກາະ ຈຸດສຸມເຊປອງເນາະ ຈຸດສຸມເຊປອງເພິ່ນມາສັນເຂົ້າຫຼັງຈາກອັນບໍລິຈາກເຄື່ອງແລ້ວເນາະ ນ້ຳເພິ່ນກໍມາຖວາຍ ແມ່ເພິ່ນກໍກຳລັງຢາດນ້ຳແລ້ວເນາະ ໂອ້ ລົມແຮງນະ ນີ້ກໍທາງພາຍແມ່ຄົວເນາະ ແຕ່ງ
ຕຳຖົ່ວກິນເລີຍ
ຕຳເລີຍ ຕຳບັກຖົ່ວນີ້
ແຕ່ງເພນເນາະ ໃຫ້ຄູບາອາຈານທີ່ເພິ່ນເດີນທາງມານຳເນາະ ກິນໄໝລະ ນີ້ເອົາກ້ວຍປະ ບໍລິຈາກເຄື່ອງແລ້ວ ແລ້ວກໍມາແວ່ກິນເຂົ້າຢູ່ຈຸດສຸມເຊປອງເນາະ ນີ້ກໍຄືເປັນຈຸດສຸມ ຄູບາອາຈານເພິ່ນມານຳ ກໍເພິ່ນມາແວ່ສັນເຂົ້າ ແລ້ວເຮົາກໍກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍຍັງຊິໄປບໍລິຈາກຢູ່ບ່ອນໜຶ່ງ ອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ກັບ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍລິຈາກມາຢູ່ແລ້ວລະສອງບ່ອນເນາະ ກໍຄືເປັນບ່ອນໂຮງຮຽນ ໂຮງຮຽນສອງບ່ອນ ແລ້ວກໍບ້ານລະຫວ່າງ ບ້ານລະຫວ່າງໃຫຍ່ອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ຍັງອີກບ່ອນໜຶ່ງ ໂດຍ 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 ແມ່ເນາະ ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວ
ຮອດເຊປອງແລ້ວ ໄປແນ່
ຄັ້ງແລກໄດ້ມາບ້ານເຊປອງ ໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ແຕ່ກ່ອນ ແລ້ວເຂົ້າກ້ອງນຳລຸງ ອັດວິດີໂອເລີຍແມ່
ເຊປອງເລີຍນີ້
ເຊປອງເລີຍເດີ ມາເຂົ້າມາ
ກ້ອງແມ່ ຖ່າຍ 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 ຖ່າຍ
ຄັ້ງແລກໄດ້ມາ ທີມງານບໍລິຈາກກັນກໍມາຮອດ ບ້ານນີ້ໃຫຍ່ບໍ່ບ້ານ?
ມັນຍາວໄປ
ຍາວໄປຊິເນາະ ແຕ່ບ້ານບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ
ຍາວ ແຄບທາງ ສອງຫຼັກໃນຊີວິດ
ໂອ້ ໄກເຕີບເນາະ
ໄປ ແມ່ຍຸບສິນກໍໄດ້
ໂດຍ ເນາະ ເພິ່ນມາຕ້ອນຮັບເນາະ ເພິ່ນມານັ່ງຕ້ອນຮັບ ຢູ່ແບບນີ້ກໍມ່ວນໄປອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ບັນຍາກາດທຳມະຊາດ
ເດີ ເດີ ນີ້ ຈະໄປແບບນີ້ເດີ ໄປມຸງ ໄປມຸງອັນນະ ເຮັດພາມນີ້ ນີ້ກໍຢາກໄດ້ແບບນີ້ແຫຼະ
ບ້ານເຊປອງ
ໂອ້ ອັນນີ້ຫາຍາກເນາະ
ມັນຈະເຢັນນະ
ແມ່ນແຫຼະ
ອາຈານ
ເຮັດພາມ
ຄັນວ່າຈະໄດ້ແບບນີ້ນະ
ອາຈານເພິ່ນກໍມາຮອດເນາະ
ບໍ່ ແລ້ວກໍ
ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ຊາດແລ້ວກໍແລ້ວໄປ
ເກັບໄວ້ຍັງບ້ານກໍໄດ້ ກຸ້ມຊາດກຸ້ມຫຍັງໃສ່ ເຈີໄດ້ ບໍ່ເຈັບ
ກຳລັງຈັດເຄື່ອງນະ ກຳລັງຈັດເຄື່ອງ ຈັດເຄື່ອງ ເອົາຈຳນວນໜຶ່ງກ່ອນກໍໄດ້ ມາຖ່າຍຮູບແລ້ວຈຳນວນໜຶ່ງໂປ້ງໄວ້ລຸ່ມກໍໄດ້ ໂປ້ງສູງຫຼາຍມັນຊິໃຫ້ລົ້ມລົງ ເອົາຖ່າຍພໍໄດ້ຖ່າຍຮູບ ຈັດຈັດຈັດຄົນນີ້ວ່າເດີເດີແນມມາກ່ອງเด้อ
ปนหัวเนี่ยเต้
ปนหมวกปนหมวกนี่แนมมากล่องเด้อแนมมากล่องพี่
แนมไปพุ่น
โอเค อยู่ ก็เรียกว่าเหยียบคน
ไปเขาวันนี้
เข้าไปเข้าไป
จะได้แม่นี่ก็ลูก
เด้อเด้อเอาจับเอาแล้วก็แนมมาพี่แนมมาพี่ แนมมาพี่ โอเค ไป
มาไป
ไปจิมอบเข้าไป เข้าไปไหม
ไม้ ไม้ดอกช่วย
มา
เข้าไปไหม
ไม้ดอก
มามา
ไม้ดอก
ยื่นเราก็ได้ยื่นก็ได้ ยื่นยื่นเลย เออเด้อเด้อแน่ๆมากองเด้อ โอเค
ไปมามาไป
เข้าไป
เอิ้นมาเอิ้นซื้อมา
มีไม้ละ
มุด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 ไปไหนไปไหน ไปไหน เดี๋ยวแนวมังกร
แนมมากองเด้อ
แนวมังกรบ่ยอมมือกะยา
มายอมมือก็อย่าจับเครื่องหนึ่งสองสามโอเค ในบ้านก็ยื่นไกลๆนั่นแหละมา
ใส่ยาได้ ยาเท้า ยา
จับอ่ะจับเลย แล้วแนมมาพี่เด้อ โอเค
เราเริ่มเบิ้ล
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
ยื่นขึ้นเลยจับเอาเลย แนมมาแนมมากองเด้อ ได้แล้ว
บ่ได้บ่
มาแล้วพ่อมา
มาหมดแล้วเนาะ
ครับแล้ว บ่คันวิเชไปกับใครแน่ได้ทางเขาเห็นใหม่นะ
1 โมง
หากระดึงโมงวะ เขามากับประมาณ8 โมง9 โมงเนาะ
9 โมง
เอามาเอาพี่ก็ประมาณ
เฮามาก็ช่วยแหละหอมา
9 โมง
มาเอาพี่ประมาณ10 โมงบ่ายเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับเนาะ
น้ำคุ้ม
สามคุ้ม คุ้ม จุดซุ้มมียังไงครับ
ลูกเจ็บปัง
จุดซุ้มเชปอง
เออผู้เพียบปัง
บัตรประดองไม่ใช่เกินเนี่ย
โอ้บ่ต้องต่างหากนะ
ต่างหากวะ
ต่างหาก
โอ้คิดว่าอยู่น้ำกันสินะ